ใครชอบเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นในห้องน้ำเสี่ยงริดสีดวงทวารเพื่อนๆเชื่อไหมฮะจากคนที่ไม่เคยเป็นริดสีดวงมาก่อนนะแต่มีพฤติกรรมที่เอาหนังสือเอาเกมนะครับเอาโทรศัพท์โดยเฉพาะโทรศัพท์เนี่ยโซเชียลเนี่ยไปนั่งเล่นในห้องน้ำครับและพอเล่นไปเล่นมาเพลินครับเชื่อไหมฮะจากควรที่ควรถ่ายเนี่ยประมาณ5นาทีต่อครั้งนะครับแต่กลายว่า30นาทีบางคนนะฮะเอางานเข้าไปทำด้วยนะ1ชั่วโมง2ชั่วโมงนี่ก็มีนะฮะเรื่องจริงเลยสุดท้ายคนไข้ผมพวกนี้เกิดอะไรขึ้นครับเป็นริดสีดวงทวารทั้งสิ้นครับจากที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นริดสีดวงจากที่ระบบขับถ่ายดีแต่เราทำให้ตัวเองเป็นริดสีดวงทวารได้ยังไงครับเพราะไอ้ความรู้ความเข้าใจนี่แหละครับดังนั้นนะครับใครที่รู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่ามีพฤติกรรมแบบนี้ให้หยุดตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเข้าห้องน้ำอุจจาระต่อครั้ง5นาทีเท่านั้นและอย่าเอามือถืออย่าเอางานเข้าไปทำเด็ดขาดครับและสำหรับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ปรับเปลี่ยนแล้วแต่เป็นริดสีดวงทวารไปแล้วผมแนะนำตัวช่วยดีๆครับนั่นก็คือตัว RidX ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับที่มันจะสามารถเข้าไปจัดการต้นตอต้นเหตุของการเกิดริดสีดวงทวารได้จริงๆคืออันที่1มันจะเข้าไปฟื้นฟูระบบขับถ่ายให้ดีครับอันที่2ไปลดการอักเสบและไปเพิ่มความแข็งแรงของผนังหลอดเลือดดำส่วนปลายอันที่3ครับจะไปลดแรงดันภายในหลอดเลือดดำส่วนปลายครับและสุดท้ายอันที่4นะครับมันจะไปเพิ่มการไหลเวียนเลือดให้ดีครับเท่านี้ครับก็สามารถทำให้ริดสีดวงที่เราเป็นไม่ว่าจะเป็นระยะเริ่มต้นระยะเรื้อรังจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นและก็หายในที่สุดครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาและการผ่าตัดแต่อย่างใดครับ